สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับโศภิตาก่อนเที่ยงก็คือสายๆนั่นเองค่ะของวันพุธ ที่2เดือนพฤศจิกา 2565 จะสิ้นปีอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ใกล้สิ้นปีมาแล้วช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะกลางวันร้อนมากกลางคืนก็อากาศเย็นนะคะท่านผู้ชม วันนี้โศภิตา ไม้มงคลจะพาท่านผู้ชม ไปรู้จักกับไม้สกุลอโกนิมาที่มีคำว่าลูกไม้นะคะบางท่านหลายๆท่านอาจจะรู้จักกับคำว่าลูกไม้ แต่สำหรับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก โศภิตาจะนำประสบการณ์จริงของโศภิตามาพูดคุยกับท่านผู้ชมวันนี้ค่ะก่อนหน้านี้โศภิตาไม่ได้เข้ามา สะสมอโกนิมาเลยนะคะ เลี้ยงเพราะชอบแค่ไม่กี่ต้นเอง หลังจากที่เราชอบก็สะสมไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็มารู้จักคำว่าลูกไม้ช่วงหลังๆ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะโศภิตาก็เลยอยากจะมาแนะนำสำหรับท่านไหนที่ไม่รู้จักคำว่าลูกไม้อย่างเหมือนกับโศภิตาเคยประสบ กับตัวเองนะคะ คำว่าลูกไม้ ของสกุลอโกนิมานะคะลูกไม้ก็คือไม้ที่เกิดขึ้นใหม่ๆนั่นเองค่ะ เป็นไม้ที่ได้จากการเพาะเมล็ดนะคะท่านผู้ชมโดยนักพัฒนาสายพันธุ์ท่านก็จะผสมสายพันธุ์ของแต่ละต้นก็คือพ่อไม้แม่ไม้ สำหรับคลิปนี้โศภิตาพามารู้จักกับคำว่าลูกไม้กันก่อนนะคะคลิปหน้าโศภิตาจะพาไปรู้จักกับพ่อไม้แม่ไม้ที่มีชื่อกันนะคะ โศภิตาขอยกตัวอย่างอย่างเช่นต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้น้องเป็นลูกไม้นะคะ ซึ่งได้รับการผสมจากพ่อไม้แม่ไม้ออกมาคำว่าลูกไม้ก็คือไม้ใหม่ที่เกิดขึ้นยังไม่มีชื่อนะคะ ยังไม่มีชื่อและต้นนี้ก็ยังไม่ได้ ทำการ เทสต่ออีกครั้งหนึ่งนักพัฒนาสายพันธุ์ท่านจะเก่งนะคะท่านจะผสมลูกไม้ให้ได้ไม้ฟอร์มสวยๆใบสวยๆจะมีทั้งเป็นไม้สีและก็ไม้เขียวนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นท่านก็จะเลี้ยงให้ได้ฟอร์มใหญ่ สมบูรณ์เต็มที่ท่านก็จะนำมาทำการเทสดอกว่ามีเกสรไหมถ้ามีเกสรเขาก็จะเป็น ผงสีขาวๆอยู่รอบๆปีเขานะคะ หลังจากนั้นนักพัฒนาสายพันธุ์ก็จะนำ เกสรตัวนั้นไปผสมกับไม้ ตัวที่ ใช้สำหรับถือเมล็ดนะคะท่านผู้ชมเพื่อให้ได้ลูกไม้ใหม่ๆนะคะ ท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าลูกไม้ใหม่ๆทำไมถึงไม่มีชื่อ การที่จะตั้งชื่อไม้แต่ละต้นนะคะ เท่าที่โศภิตาสอบถามจาก อาจารย์และท่านผู้รู้หลายๆท่านท่านก็บอกว่าถ้าไม้ไม่มีจำนวน เราก็ตั้งชื่อเขาก็ไม่มีจำนวนแบ่งปันในท้องตลาดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะมีชื่อเราต้องมีจำนวนของต้นไม้ เพื่อไปกระจายให้กับ นักสะสมต่างๆได้รู้จักกันนั่นเองนะคะท่านผู้ชม และท่านผู้ชมก็รู้จักคำว่าลูกไม้กันแล้วนะคะตอนนี้ ส่วนไม้สีๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้อย่างเช่นน้องต้นนี้น้องมีชื่อนะคะน้องมีชื่อว่าบัลลังก์ทับทิมค่ะ อย่างน้องต้นนี้จะเป็น ค้ำคูณชมพูนะคะไม้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้ ได้จากการเพาะเนื้อเยื่อนะคะท่านผู้ชม แรกๆเลยไม้ ของ ไม้สีๆตามท้องตลาดทั่วไปส่วนมากทางสวนก็จะทำการมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วทางสวนก็จะทำการ ขยายเพื่อส่งออกนอกค่ะ เป็นไม้ที่ต่างชาติชอบปลูกชอบสะสมมากเลยนะคะเพราะน้องมีความสวยงามนะคะสำหรับไม้สกุลอโกนิมา มีเยอะแยะมากมายหากท่านผู้ชมท่านไหน อยากจะสะสมอยากจะปลูกประดับบ้านสำหรับไม้มงคลสามารถทักมาได้ที่โศภิตามีแบ่งปันนะคะโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0936916168 ค่ะสำหรับวันนี้โศภิตาพาท่านผู้ชมมารู้จักคำว่าลูกไม้กันแล้วนะคะคลิปหน้าโศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จัก ต้นที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ค่ะรวมทั้ง ทำการผสมเกสรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเผื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์อีก ท่านหนึ่งอาจจะเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ที่มีความเก่งอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการอโกนิมาเลยเอาไหมคะท่านผู้ชม โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะโศภิตามีเคล็ดไม่ลับมาฝากเรื่อยๆนะคะอย่าลืมติดตามกันคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ